บางคนเป็นคนดีนะแต่ว่า ไม่ภาวนาน่าเสียดายมากเลย เสียโอกาส นานๆพระพุทธเจ้า จะอุบัติขึ้นสักองค์หนึ่ง เวลาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนั้น พระพุทธศาสนาก็อยู่ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่อยู่ไม่นาน ธรรมะของพระเจ้าถึงจะเป็นความจริงแต่คนในโลกไม่ได้อยากได้ความจริง อยากได้ผลประโยชน์ต่างๆงั้นมันฝืนธรรมชาติฝืนความรู้สึกศาสนาก็ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่หรอก บางยุคบางสมัยนะบางพระพุทธเจ้า พอสาวกรุ่นที่ท่านสอนไว้ นิพพานไปหมดหรือตายไปหมดนะศาสนาก็สูญเลยไม่มีการสืบทอด หลายพระพุทธเจ้านะเป็นอย่างนั้นนะ อย่างพระพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะท่านปัญญามาก บัญญัติธรรมบัญญัติวินัยเอาไว้มากมาย แล้วศาสนาก็ยั่งยืนมาได้สองพันกว่าปีนะ ถามว่ามันยั่งยืนจริงไหมก็ไม่ค่อยจริงนะ คนส่วนน้อยเราที่จะได้ประโยชน์จากพระศาสนาจริงๆส่วนมากก็ไม่ได้ ศาสนาพุทธเข้ามาเมืองไทย ก็มาเจอศาสนาผี นะ ก่อนที่ศาสนาพุทธจะเข้ามา ดินแดนนี้เป็นศาสนาผี เราเคยได้ยินคำว่าขวัญไหมขวัญ เนี่ยเรื่องของศาสนาผีนะ ในภาษาไทยจะมีคำเกี่ยวกับขวัญเยอะแยะเลยขวัญหายขวัญดีอะไรต่อนี้ เสียขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องทำพิธี บวงสรวงกลับไหว้ ให้ขวัญกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว คิดอย่างนั้นเพราะว่าไม่รู้จักศาสนาพุทธมาก่อน พอศาสนาพุทธเข้ามา ในเมืองไทย ศาสนาก็ต้องปรับตัวกลมกลืน เข้ากับสังคมอันนี้ อย่างศาสนาพุทธไปอยู่เมืองจีนต้องปรับตัวกลมกลืน เข้ากับเต๋าเข้ากับขงจื้อ อยู่ด้วยกัน มันไม่ใช่ศาสนาพุทธเพียวๆนะ บางที่ ศาสนาพุทธก็ต้องสร้าง พระโพธิสัตว์อะไรขึ้นมามากมาย เพื่อต่อสู้ นะกับลัทธิ ของเทพฮินดู ฮินดูมีเทพเจ้าเยอะแยะ พุทธก็มีพระโพธิสัตว์เยอะแยะเก่งๆอะไรเงี้ย